สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู้ผู้สุคน เมื่อนี้ก็ชิมาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่07วันศุกร์ โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องวันจันทร์ที่26มิถุนายน2566เมื่อวันศุกร์ที่23ของปู่เขาตกกลับบน เลขบนออก70เลขล่างออก48บนปู่ให้วิ่ง7เข่า7จับคู่07เลขออก70ปู่ให้07เข่าตกกลับก็ถือว่าเข่าเพราะว่า ปู่นี่ให้ไปกลับเนาะพี่น้อง ปู่ก็ให้ไปกลับ แล้วก็เข้าตัวเน้นพร้อมเป็นตัวเน้นปู่ก็เน้นให้ติด7กับ87 97แล้วก็07เข่าตัวกลับก็ถือว่าเข่าเพราะว่าปู่ให้ไปกลับ แล้วก็เป็นตัวเน้นเน้นให้แค่3คู่ ส่วนล่างวิ่ง2กับบ่เข่าเลขล่างออก4 48เลขล่างออก48บ่เข่า เลขวิ่งกับบ่เข่าจับคู่กับบ่เข่าล่าง เอาเข้ามาตามกันต่อ วันจันทร์ที่26ลาวพัฒนาปู่07วันจันทร์26 2566
วางไว้เถอะค่ะ
ลาวพัฒนาปู่07บนวิ่ง0บนวิ่ง0เด้อพี่น้อง บนวิ่ง0จับคู่บน39 49 59 30 40 50 31 41 51 บนวิ่งลูด0ตัวเน้นก็เน้นติด0 30 40 50ล่าง ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งลูด6ล่างวิ่งลูด6จับคู่ล่าง68 78 88 69 79 89 60 70 80 ตัวกัน 35 45 ตัวกันได้อพี่น้องตัวกัน ส่วนตัวเน้นล่าง ตัวเน้นล่างก็เน้นติด6 68 69 60 พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมลาวพัฒนาปู่07วันจันทร์26 มิถุนายน 2566บนปู่ให้วิ่งรูด0จับคู่บน 39 49 59 30 40 50 31 41 51วิ่งรูด0เน้นติด0 30 40 50ล่างวิ่งรูด6จับคู่ก็มี68 78 88 69 79 89 60 70 80ส่วนตัวเน้นก็68 69 60ตัวกัน35 45ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอครับผมแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแนวทางลาวพัฒนาปู่07วันจันทร์26 มิถุนายน 2566พี่น้องท่านใดเขามารับมาส้มก็ขอให้ โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆกันทั่วหน้า เอาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม